ส่วนเรื่องนี้ต้องขยายกับภัทรวีนะคะ วันนี้พี่แป๋วก็มาพร้อมกับเรื่องหนักใจของดาราสาวๆกับรองเท้าส้นสูงนะคะ แต่ว่าจะมีเรื่องอะไรมีเรื่องอะไรที่ให้เราต้องขยายไปติดตามกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม จะว่าไปเนี่ยก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะ ที่ผู้หญิงหุ่นกระทัดรัดแบบ พ่อแม่ให้ความสูงมันน้อยอย่างแป๋วอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะต้องใส่รองเท้าส้นสูงกันนะคะ ก็จะได้พรางตาว่าโอ้โหหุ่นละเหินละหงทรงเพรียวเรียวตรงนะคะ แต่ มันก็มาพร้อมกับอันตรายนะคะรองเท้าส้นสูงเนี่ยค่ะ
ผลจากการใส่รองเท้าส้นสูงทำงานมานานกว่า สามสิบ ปี รวมถึงน้ำหนักตัว ทำให้หนูแหม่มสุริวิภาต้องเผชิญกับอาการเจ็บหลังและสะโพกแบบเรื้อรัง จึงพยายามเลี่ยงการใส่ส้นสูง แต่ถ้าจำเป็นต้องใส่ในการทำงานก็ไม่มีปัญหา ตอนนี้ก็เลยหันมาเล่นโยคะเพื่อบรรเทาอาการเจ็บลงบ้าง
เมื่อก่อนเนี่ยเราก็ใช้วิธีกินยา เพราะไม่รู้ว่าจะบำบัดตัวเองยังไง ก็กินยาแล้วก็หายหายแล้วก็เป็นเป็นแล้วก็กินกินแล้วก็วงกลมอยู่อย่างเงี้ยวงจรก็เลยคิดว่าอีกหน่อยอ่ะมันจะกินยาเยอะตลอดชีวิตไม่ได้ ก็เลยหาวิธีก็ไปเล่นโยคะบ้างพิลาทิสบ้าง แล้วก็ผ่อนบางรายการก็ขอใส่รองเท้าผ้าใบบ้าง ในในบางรายการยังใส่รองเท้าส้นสูงไฮฮีลปกตินะคะ ไม่ได้เป็นอะไร
ขณะที่สาวอเลิร์ตอย่างเจน เจนสุดาเจ้าของความสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซ็นติเมตรก็บอกว่าทั้งในฐานะคนทำงานหน้ากล้องและนักธุรกิจ เธอจำเป็นต้องใส่รองเท้าส้นสูงเพื่อเสริมบุคลิกอย่างเลี่ยงไม่ได้ จนเกิดปัญหาที่อาจจะต้องลงเอยด้วยการผ่าตัด
อุ๊ยแต่วันวันหนึ่งบางทีก็ใส่เยอะนะ เพราะว่าบางทีต้องแบบ ไปทำงานแล้วยาวเลยอะอาการปวดหลังเนี่ยอาจจะยังยังไม่ได้บะมากขนาดนั้น แต่เจนจะมีอาการของเส้นเลือดขอดแล้วมันจะปวดขา แก้ยากเคยไปแก้แล้วเคยแบบไปฉีดยาไปแบบยิงเลเซอร์อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ไม่หายคงเดี๋ยวคงต้องผ่าตัดอะ
ผิดกับสาวเซ็กซี่ไซส์มินิกิ๊บซี่ วนิดาแม้จะสูงเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ เซนติเมตร แต่ก็ขอเมินรองเท้าส้นสูง ขอใส่ส้นเตี้ยดีกว่า
ถ้าสมมติกิ๊บไม่ได้ออกมาทำงานหรือไปออกงานอะไรเงี้ยกิ๊บเป็นคนไม่ใส่รองส้นสูงเลยใส่รองเท้าแฟลตอย่างเดียวเพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาเลย
จริงที่ไม่ใส่เพราะว่าหนึ่งแบบเออไม่ไม่อยากใส่อยู่แล้วหรือว่ากลัว
เป็นคนสบายๆค่ะวันธรรมดาก็แต่งตัวสบายๆเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้อยู่ในจุดที่จะแบบไปใส่อะไรเงี้ย
ด้านอดีตนางงามสุดมั่นปุ๊กลุกฝนทิพย์บอกว่าวันส่วนตัวก็เป็นสาวเท้าติดดินปกติอะค่ะ แต่หลายครั้งที่ต้องสวมชุดราตรียาวและเกรงจะเหยียบชายกระโปรงก็เลยต้องใส่ส้นสูง สูงสุดนี่ก็ เจ็ดถึงแปด นิ้วก็เคยใส่มาแล้ว เจ็บก็ต้องทน แต่เพื่อผ่อนหนักให้เป็นเบา เธอก็ยอมทุ่มเงินซื้อรองเท้าส้นสูงราคาแพง ที่มีคุณสมบัติถนอมเท้าตามคำแนะนำของซุปตารุ่นพี่อั้มพัชราภาค่ะ
จริง ๆ ก่อนหน้านี้เป็นคนที่แบบไม่ได้ซีเรียสคือคับก็ทนแบบเจ็บก็ทนอะไรอย่างเงี้ย แต่พอใส่มาสักพักเราเริ่มรู้สึกว่ามันมีเอฟเฟกต์กับเท้าเราต้องเลือกด้วยอาชีพเรายังไงเราก็ต้องอยู่คู่กับส้นสูงอะไรเงี้ย หลายครั้งที่แบบพยายามที่จะไม่ใส่ส้นสูง แต่บางทีมันกลายเป็นความไม่มั่นใจอะถ้าวันปกติเลยที่ ที่แบบใช้ชีวิตปกติอะจะไม่ชอบใส่เลย เพราะว่าเรารู้สึกว่าแบบมันมันปวดเท้าอะค่ะ
หรือว่าจะเลือกใช้วิธีแบบแป๋วก็ได้นะคะ เวลาจะต้องออกงานอยู่หน้างานเนี่ยเออเราก็ใส่ส้นสูงสวยๆไป แต่พอจบงานปุ๊บค่ะ แป๋วก็จะแปลงร่างเป็นผู้หญิงติดดินทันที ก็ใส่รองเท้าเตี้ยๆรองเท้าเพื่อสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยดีนะ